สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้เดี๋ยวสัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงครับพี่ชื่ออะไรครับผม
ณัฐพงศ์ครับผม
รัตพงศ์มาจากที่ไหนครับพี่
กันทรลักษ์ครับ
กันทรลักษ์เลยนะ
ครับ
ปลูกทุเรียนอยู่แล้วป่ะพี่
กำลังจะปลูกเนี่ยครับครั้งแรกเลย
กำลังจะปลูก นะฮะ
อันนี้ก็คือ หาข้อมูลแล้วก็มาที่นี่เลยครับลุงหมูป้าตุ้ย
ครับรู้จักเราทางไหนพี่
YouTube
YouTube
เฟซ
Facebook
ครับ
YouTube ก่อน
ครับ
แล้วก็ Facebook นะครับ
ใช่ใช่ครับ
มาวันนี้มาซื้อเห็นของจริงเป็นไงบ้างครับพี่
โอ้ งามครับ งามงาม
งามนะนี่ถูกใจไหมครับตรงนี้
ครับ ดูผมผมยังไม่มีความรู้เรื่องทุเรียนนะ แต่ดูแล้วก็โอเคครับ งาม
ครับผม
ครับ
ก็เอาโปรไปด้วยนะ นะ
ครับ
คุ้มแน่นอนพี่บอกโปรหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะหมดวันที่ห้านี้แหละ
ก็หนึ่งแถมหนึ่งครับ
หนึ่งแถมหนึ่ง
ครับผม
นะครับ โปรโมชั่นนี้หมดวันที่ห้า
ครับ
กุมภาพันธ์ปีหกหกนะครับนี่
ครับ ครับ
สวยงามนะครับทรงกิ่งกระโดงแบบนี้นะ มีอะไร จะบอกเพื่อนสมาชิกที่กันทรลักษ์ให้มาซื้อกับผมบ้างไหม
เอ่อ ถ้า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 ยังไม่รู้แหล่งยังไม่รู้ที่
<laughs>
อ่าจะเอาต้นพันธุ์ทุเรียนเนาะ
ครับ
ครับ แนะนำลุงหมูป้าตุ้ย
แนะนำนะ ครับ
ครับผมที่แก่งหางแมวเนี่ยครับ
แล้วคน แจกหางแมวแล้วคนที่ดูทั่วไปล่ะ
ครับ ถ้าคิดสนใจอยากจะเอาไปปลูกสักต้นสองต้นใช่ไหมครับ
ครับ
ห้าต้นสิบต้นก็แล้วแต่ครับ ส่งทางไปรษณีย์ด้วยใช่ไหมครับ
อ่ามีครับมี
ครับผม
นะ
หรือทางเคอรี่เนาะทางขนส่งนะครับ
ครับผมมีครับพี่
อันนี้มามารับเองครับ
มารับเองนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับ
ครับ มาคนเดียวเลยครับ
มาคนเดียวมาตั้งแต่กี่โมงครับพี่
เอ่อจริง ๆ ก็ล้อหมุนก็ตีห้าครับ แต่กว่าจะ
ตีห้า
กินข้าวอะไรตอนเช้าเสร็จเข้าปั๊มกินกาแฟก็หกโมงครับหกโมงเช้า
ครับ หกโมงนะ ได้เลยครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอท่านนี้หน่อยครับพี่